ดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเรือที่ โกงมากเลยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ มีขายอยู่ในนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ50ทอง แล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นบล็อกทองก็บล็อกทองมันแข็ง แล้วก็บล็อกกาวครับบล็อกกาวบางคนอาจจะไม่รู้ว่าหายังไง เดี๋ยวผมจะสอนด้วยนะครับ วิธีหาก็คือใช้ทำ quest นี้นะครับ Find me ก็สตาร์ทไปเลย ก็จะมีบล็อกมา แล้วก็ reset ไปเลย quest โอเค quest สามเอ้า คนทำไมผมไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมทำใหม่ เดี๋ยวตัดไปตอน ทำได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมรู้แล้วว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่ได้ ผมไป search หาข้อมูลแล้ว ผมไม่ได้เพราะว่า ผมทำไปแล้ว งั้นถ้าทุกคนทำตามที่ผมบอกไปทำ quest เอาบล็อกกาวเสร็จนะครับ เราผมจะมาสอนสร้างเลย ก็เหมือนเดิมครับ ใช้บล็อกอะไรก็ได้ แต่ผมใช้บล็อกทอง แล้วก็เอาเจ้าอันนี้กด T นะครับ ให้มันตั้งอย่างนี้ ก็เราก็ขึ้นไปยืนครับเดี๋ยวฟัง ผมลบก่อน ก็ขึ้นไปยืนบนนี้ shift ล็อกให้มันตรงๆหน่อยนะครับ จึ๊บ โอเคประมาณนี้ ก็วางไป เสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง นี่นะครับ นี่ก็คือ เรือที่โกงที่สุดของเรา วู้ โกงนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ไม่ยาก เห็นไหมครับ ถึงเส้นชัยแล้ว แต่ข้อเสียคือบางทีมันอาจจะบั๊กลง ไม่ร่อนลงนะครับ แต่ถ้าไม่บั๊กมันจะสามารถร่อนลงได้ด้วยนะครับ ผมตกน้ำเฉย อ้าวผมตาย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สามารถไปลองทำเรือกันได้สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ